สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเว เทวกายานัง <coughs> นามานิกิตตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิทิสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตัง สุ นาถะ <coughs> สาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสมิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกะสิโลกะมนุสกัสสมิยัตถะภุมมาตถสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาอเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถปิกโวเตจะอาตปมะกรุงตุตวาพุทธัสสะสนังเตสัมปะ อาตุราหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสัทสัตตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพัง อภิญญายะววัคขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถปิกโวเยโวหังกิตยิสมิขีลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภูมากปิละวัฏวาอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานาง ชาสหัสสาเหมะวตายาคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานางสาตาคิราติสหัสสายาคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานางอิเจเตโสลัสสะหัสสายาคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานาง เวสามิตาปัญจสะ ตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคะหิโกเวปุลสสะนิเวสนังพิโยนังสตสะหัสสังยาคานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชาคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตาลัโทปสาสติคันธาหัพพานังอธิปติมหาราชายสันสีโสพุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาปรายทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานางทักขินันจติสังราชาวิรุโธตัปปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตาปิตัสสะภหโว อินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภหะโวอินทานามามหาภราอิทิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังปุริมะทิสังทัตตรัตเถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธละมานาอัทังสุวเนกาปิระวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเวนตุเวเรนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจะ กินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญญะมันโยจะเทวสุโตจะมาตริสิตะเสโนจะคันทโปนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมภารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพาสหราชุพิโมทนะมานาอภิกามุงมิคูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาราสหตชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติพิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวะนางเยนาคะราเชสตหาสา หารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขุเวหายาสาเทวนะมัจฉปตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสัมนามังอภยันทตา นาคราชานะมาสิสุปันนโตเคมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปตวหะยันตานีนาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสุ มุสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตทะอิทิมันโตยสันสิโนโมทะ <coughs> กาลกัญชามหาพิสมาอสุราเท ทานะเวขสาเวปจิตติสุจิติ <coughs> จะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุน ปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนยหิตวาภริงเสนังราหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยอัต ตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมตามานะภิกามุงภิกุนังสมิติงวานาง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมายันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขตานิ ปุลักขิตวาอาคูมันทวาราหกาวาสูนังวาสะโวเสโทสักโกปาคะ ปุรินทโททะเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมาคิสิขาริวะอนิทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคุอาคูวะสมะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสามานา มหาสามานามานุสามานุสุตมะขิตาปทุสิ กาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทคูหะระโยเทวาเยจโรหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวะนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเอกนะสาสหโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตา หาระขชามิสกาจะยะสันสิโนทนะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เคมิตาสุติตา ยามากัตถกาจะยะสันสิโนสัมพิตกา รามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานาราติโนอาคูอัฏฐาคูอปะระนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคีรังโอคตินะมนาสวังทะเคโม คาตารังนาคังจันทังวะอสิติอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิติมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพัมมโรกานัง มหาพัม มาพิธิตะติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสันสิโนทัสเสทะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสามันทิยังเอถะกันหัตถพันธตาราเคนะพัทพันธมัต ถุโวสมันตาปริวาเรถมาโววุญจิทะ โคจินังอิติ ตัทธมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยถาปาหุสโกเมโกธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุตโธอะสะยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวาวคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสัง โลมัมปิอิชัยยุงสเปวิชิตะสังฆามาพยาติตายสันสิโส ยสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสวากะ สาวกาเตชะเนสุตาติ สิบห้า บทมงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชัยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารณะสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิย ตยานุภายัญชนานุภาเวนะอัตุตระสตะมังคารานุภาเวนะฉัพพันนะรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปาระมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยมา เยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนว โลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติญานุภาเวนะชรพิญญานุภาเวนะจตุสัญญาจะสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะสัมพันยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตตยะสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมานะสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิ <coughs> วินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโยโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพะตะวนะคุงคังคามหาสมุตตา อารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ บทภวตุสัพภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเต บทนักขตยักษ์ นักขตยัคขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัตเวนักขตยัคขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัตเว นักขตยัคขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัตเว สิบหก บทภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวานะคะเมยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปหินนัน ตังอัปปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนไม่ในธรรมนั้นๆได้พึงบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ผุพงเถิด อเชวกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุ เว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภินหปัญจเวข นะปาฐะชรานะธัมมัมหิชระนะ ชะลังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธัมมัมหิพยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมมัมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะเน เปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสมิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภว ภวิสมิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ